สวัสดีครับ พวกเรา OXQ
สวัสดีครับ โดมวรนาถครับ
สวัสดีครับ พาเวลครับ
สวัสดีครับ นายนะครับ นายกรชิตครับผม
สวัสดีครับ JoongOXQ ครับ
สวัสดีครับ เบนเบนจามินครับผม
น้องๆแต่ละคนเนี่ยค่ะทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรในวงเอ่ย
โอเคครับ งั้นเริ่มจากฝั่งนี้เหมือนเดิมแล้วกัน
ก็โดมนะครับ โดมเป็น vocal ครับ แล้วก็เป็น interview ครับผม
ครับ พาเวลนะครับ ก็เป็น leader แล้วก็ main dance แล้วก็นักแรปครับ
ครับผมนายนะครับ นายเป็น main vocal ครับ main dance แล้วก็เป็น center ครับผม
ครับ จุงก็เป็น lead vocal แล้วก็ main center ครับผม main หมายถึง
Main dance
main dance แล้วก็ center
เล่นมุกกับเราเขาอยากให้มันกระชับเขาอยากให้มันกระชับ
ครับเบนเป็นsub vocal แล้วก็ visual ครับผม
ใช่ไหม
soft อะไรเป็น soft อะไร
sub visual sub visual คืออะไรวะ
<laughs>
โจ้ทำงงหมดแล้วเอาใหม่
เอาใหม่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 
sub vocal แล้วก็ visual ครับผม
อ่า
ครับผม อ๋อครับก็ที่มาที่ไปของวงเรานะครับก็คือเราอะอยู่ภายใต้สังกัดเดียวกันก็คือ Motive Village แล้วเราเคยมีซีรีส์หรือว่างานแสดงเนี่ยร่วมกันมาก่อนครับผมแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมทางผู้ใหญ่ครับก็เหมือนให้เราโชว์ศักยภาพในเรื่องของการร้องการเต้นการ perform อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการ screen test เกิดขึ้น แล้วก็เกิดมาเป็นOXQ ครับผม
อยากรู้ว่า OXQ อะค่ะเป็นชื่อย่อหรือเปล่าหรือว่าหมายถึงอะไรเอ่ย
ได้ครับก็ OXQ ครับเป็นชื่อย่อซึ่งย่อมาจากคำว่า Ordinary X Quake ครับผมหรือว่าแปลตามตัวเนี่ยก็คือแรงสั่นสะเทือนจากคนธรรมดาธรรมดาครับ
อันนี้คือได้ข่าวว่ามีชื่อแฟนคลับแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
Cuties ครับ
ก็เลือกกัน
โหวตมีการโหวตนะครับผม แล้วก็เราก็เลือกกันแบบช่วยกันเลือกกัน
เราจะเหมือนเป็นการทำ activity กับแฟนคลับอะครับประกาศลง Official ให้เขาแบบเออร่วมสนุกส่งรายชื่อส่งแบบส่งรายชื่อแฟนคลับที่อยากให้เป็นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มานั่งจับฉลากไม่ใช่จับฉลากเรามานั่งเลือกกันแล้วก็มีการจับฉลากผู้โชคดีที่แบบร่วมสนุกกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้มีความหมายว่าอะไรคะ
มัน
อ๋อ ก็คือ Cutie อะครับ มันมาจากการที่วงเราอะชื่อ OXQ แล้วทีนี้คือแฟนคลับเขาบอกว่าแบบพวกเราน่ารักอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็แบบเราก็มองว่าพวกเขาอะก็น่ารักเหมือนกัน เป็นแฟนคลับที่น่ารักแบบมาตลอด แล้วก็คือก็เลยเอาแบบเออมาพ้องกันเลยเป็นแบบCutie ที่เอาตัว CU ออกไปแล้วเอาเป็นตัว Q เข้ามาแทนให้มันเชื่อมกับชื่อวงครับผม
แล้วพอบอกอย่างนี้แล้วแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ feedback สำหรับชื่อแฟนคลับ
ก็ดีครับ เพราะว่าชื่อนี้ก็มีคนส่งมาเยอะเหมือนกัน ก็แบบเออไปในทิศทางเดียวกันครับ ทุกคนก็โอเคประทับใจกันครับ
พวกเราเค เล่นซีรีส์กันมาก่อนเนาะทีเนี้ยความที่เป็นเล่นซีรีส์มาแล้วก็มาเป็นบอยแบนด์อะไรเงี้ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ครับ อืมให้พูดทีละคนเลยไหมครับ
ดีเลยค่ะ
โอเคก็สำหรับโดมนะครับคือมันใช้ skill คนละแบบคนละแบบเลยอะครับเพราะอย่างซีรีส์คือจะเน้นไปเรื่องของการแสดงเป็นหลักส่วนมาเป็นบอยแบนด์แล้วก็ทำวงทำเพลงเนี่ยก็จะใช้เรื่องของ skill การร้องแล้วก็การเต้นค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับแต่ว่ามันก็มีบางส่วนครับที่เอามาสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้อย่างเช่นแบบการที่เราจะตีความบทตัวละครเนี่ยแบบการที่เราตีความเพลงของเราว่าจะสื่อออกไปยังไงให้คนฟังแบบเขาเข้าใจว่าเราแบบรู้สึกยังไงตอนเราร้องเงี้ยครับผมมันก็แบบใช้ด้วยกันได้
ครับสำหรับผมนะครับก็ คือมันเหมือนที่พี่โดมบอกมันแตกต่างกันเลยทั้งสองอย่างแล้วก็แต่ถ้าถามว่าส่วนตัวชอบอันไหนผมชอบการ มาเป็นศิลปินมากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันได้ปลดปล่อยในการเป็นเหมือนแบบเป
แรปเปอร์แรปเปอ็ร์
นตัวเองเป็นตัวเองแต่แบบคือถ้าเราแสดงเงี้ยเราก็ต้องเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ครับส่วนตัวถ้ามันต่างกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคล้ายกันแต่ว่ามันจะมี <coughs> ความแตกต่างในเบื้องไม่ใช่เบื้องลึกแต่แบบถ้าเรามาอยู่กับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะแตกต่างกันตรงที่เรามาอยู่กับมันเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันใช้เสียงเหมือนกันใช้การแสดงเหมือนกันใช้การ perform เหมือนกันใช้การตีความเหมือนที่พี่โดมพูดไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าการที่เราเข้ามาทำงานจริงๆ process มันไม่เหมือนกันครับผมสำหรับผมที่คิดว่าต่างจริงๆน่าจะเป็น process การทำงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ครับก็สำหรับจุงก็เหมือนพี่ๆเขาอะครับอ่ะโอเค ก็จริงๆแล้วมันควบคู่กันได้ครับผมเพราะว่าในการร้องเพลงอะครับแล้วก็
บังหน้าบังหน้า
ฮะ เอาเหรอโอเคในการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการแสดงอะทั้งสองอย่างก็คือการใช้อารมณ์แล้วเหมือนแบบการที่เราเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้เราแบบใช้เสียงเป็นแล้วมันก็ช่วยในการเรื่องการแสดงของเราด้วยครับ
สำหรับเบนเบนก็ว่ามันก็ต่างกันนะครับผม ซึ่งการแสดงเนี่ยคือการที่เรา เหมือนกับว่าเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมแล้วให้ผู้ชมอ่ะ เชื่อว่าเราเป็นคนคนอื่น แต่ว่าการเป็นศิลปินเนี่ยคือการที่เราต้องใช้เทคนิคเสียงหรือว่ามีการเต้นควบคู่ไปด้วยครับให้เป็นการร้องอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่ต้อง
เป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
ทีนี้พอต้องมารวมตัวกันแล้วออกเพลงออกซิงเกิลแรกเนี่ยมีการเตรียมตัวแต่ละคนเตรียมตัวกันยังไงบ้าง
โอ้
โอ้หนักมากเลยครับก็คือพวกเราเนี่ยบอกเลยว่าซ้อมกันหนักมากเพราะว่าอย่างที่นายบอกอะเรามาจากซีรีส์มาจาก การแสดงมาก่อนมันก็คือแบบแตกต่างกันแบบมากๆเลย
การแสดง
และตอนที่เราฝึกเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโควิดอย่างเงี้ยครับเราฝึกกันได้ไม่มากเราฝึกต้องฝึกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปอะเราก็ต้องฝึกได้แค่ชั่วโมงเดียวก็ต้องกลับบ้านเพราะมีติดแบบเคอร์ฟิวอะไรเงี้ยครับผมซึ่งมันเป็น challenge ที่ยากมากๆแล้วก็ทำให้เราแบบ ต้องมา ซ้อมเพิ่มเพราะว่าเวลาเราซ้อมอะเราซ้อมด้วยกันได้แค่แป๊บเดียวต้องกลับบ้านไปซ้อมเองแล้วแบบอีกวันหนึ่งก็ต้องมาซ้อมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่แล้วมันยากตรงที่ความเป็นวงอะครับเราต้องทำให้มันเป็นวงเดียวกันมันไม่ใช่ว่าใครเต้นตัวใครตัวมันอะไรครับมันก็เลยยากตรงที่เราจะมาซ้อมรวมยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็คือเพลงออกมาแล้วชื่อเพลงอะไรนะคะ
ผมเองครับครับผม
เป็นไงบ้างคะคือเพลงออกมาแล้วกระแส
ดีกระแสดีกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
ดีมาก
และส่วนตัวเราพอใจไหมเอ่ย
ค่อนข้างครับผม
เพลงเนี้ยคือเป็นเพลงแบบแนวไหนคอนเซ็ปต์ยังไงบ้าง
ก็สำหรับเพลงผมเองครับนะครับก็จะเป็นเพลงแนว pop dance ครับผมแบบสนุกสนานอะไรอย่างนี้ สำหรับพูดถึงถ้าพูดถึงเนื้อเพลงอะครับมันจะเกี่ยวกับการที่แบบพวกเราไปแอบชอบใครคนนึงแล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเขินเราไม่กล้าที่จะบอกเขาแต่สุดท้ายแบบเขาก็จับได้อยู่ดีว่าเราชอบเขาเราเลยก็เหมือนแบบอ่ะสารภาพเลยก็แล้วกันครับผมเองครับคนที่รักรักคุณครับตามเนื้อเพลงเลย
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นในชีวิตจริงเราล่ะถ้าเรามีไปแอบแล้วโดนจับได้เนี่ยเราแต่ละคนจะทำยังไงบ้าง
Oh my god
อ่า
เออ
เริ่มจากฝั่งนี้เลยแล้วกันครับ
พี่ใหญ่สุดครับพี่ใหญ่สุด
ก็ถ้าเกิดเบนแอบชอบใครสักคนใช่ไหมแล้วเขาจับได้ใช่ไหมเบนก็โอเคก็สารภาพเลยผมก็สารภาพเลยเพราะว่ามันก็เนอะ มัน
ก็ถูกจับได้แล้วนี่
เออก็ไปเหอะจะเสียอะไรเนาะ
อ่า
ใช่
ครับก็จุงปกติแล้วชอบให้เขาจับได้มากกว่า
แสดงว่าคืออยากให้เขารู้อยู่ดี
ใช่ครับผม
ผมเองครับนี่แหละใช่ไหม
ใช่
ครับ ก็ <coughs> ถ้าโดนจับได้ล่ะครับ สัดส่วนมากที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตจริงแล้วถ้าสมมติว่าแบบจับได้แล้วยังต้องเจอกันอยู่เราก็จะพยายาม หลีกเลี่ยงความรู้สึกนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
ทำไมอ่ะ
เพราะส่วนใหญ่จะเกิดกับเพื่อนจะเกิดกับคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ชอบแอบชอบคนใกล้ตัว
เราเป็นคนชอบความสัมพันธ์ที่เกิดมาจากความสบายใจความเข้าใจแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
แอบชอบเพื่อนหรือเปล่า
เมื่อก่อน <laughs> เมื่อก่อนครับเมื่อก่อนครับผม ข้ามดีกว่า
ครับสำหรับพาเวลนะครับก็ ถ้าโดนจับได้ก็ต้องสารภาพสำหรับผมนะเพราะว่าเราก็ไม่เหมือนที่เบนบอกไม่มีอะไรจะเสียครับเพราะเราก็เป็นตรงๆใช่ไหมเราสองคนนะ
<laughs> โดนส่งไว้ผมเนี่ย
ยังไง
มีส่งซิกมาด้วยนะ คือของโดมเนี่ยปกติแล้วมันจะไม่ค่อยโดนจับได้ เพราะว่า
โอ้
ไม่คือโดมเป็นคนที่แบบว่าโดมชอบเราก็จะแบบไปบอกเลยว่าโดมชอบเราก็จะจีบเข้าหาเลยใช่ไม่ต้องรอโดมจะ
ไม่ต้องรอจับได้
ไม่จับได้คือบอกเอง
ผมบอกเลย
ใช่โดมจะเข้าหาเองเลยครับ
แต่เราอยากจะบอกนี้ที่นี่ที่แรกนะครับว่าท่อนที่บอกว่า
แต่แล้วมันก็โป๊ะตอนนี้คุณใกล้
ถ้า มันกระโปะตอนนี้ ทำมาเพื่อพี่โดมเลยครับผม
มีอะไรแก้ตัวไหมคะ
ก็เป็นคนที่แบบว่าซื่อซื่อซื่อบื้อซื่อบื้อครับโป๊ะบ่อย
ซื้อหลอกง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เนื่องจากว่าเราเนี่ยถ้าพูดถึงมีซีรีส์มาแล้วแต่ว่าเพลงเนี้ยเท่ากับเราเป็นน้องใหม่ในวงการเลยเรามีใครที่แบบเป็นไอดอลของเราบ้างไหม
ครับ อืมใครเริ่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 ม
ในแต่ละคน อาจจะไม่ต้องเป็นไอดอลในเรื่องของเพลงหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะแต่เรารู้สึกว่าเนี้ยเป็นไอดอลเรา
อืม คือถ้าสมมติว่าเป็นปกติอะครับจะมีไอดอลเรื่องของการแสดงการแสดงเราจะชอบ โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์แล้วก็ชอบ เขาชื่ออะไรนะที่เขาเล่นเป็นแจ็คสเปโร่
จอห์นนี่เดป
ใช่ครับชอบจอห์นนี่เดปครับ
แสดงว่าชอบไอรอนแมนด้วยเปล่า
อันนั้นชอบเพราะว่าชอบผลงานเขาเป็นคนชอบแบบดูหนังพวกซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องการแสดงแบบเทคนิคการแสดงเนี่ยจะชอบจอห์นนี่เดปครับผม
ครับสำหรับผมก็ถ้าให้เลือกเป็นทั้งศิลปินแล้วก็นักแสดงก็จะเลือกวังอี้ป๋อครับเพราะว่าเขาเป็นได้สองอย่าง แล้วก็ขับบิ๊กไบค์เหมือนกันขี่บิ๊กไบค์ก็เลยชอบเพราะว่ามันมีแบบสปอร์ตที่ คล้ายๆกันแล้วก็การเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวนายนะครับมีสองคนหลักๆที่แบบเป็นมาตลอดก็คือคนแรก พี่ลิซ่าครับ ครับคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นพี่เจมี่เจมส์
อ๋อครับ
แล้วชอบสไตล์แต่งตัวแบบพี่เจมไม่เจม
ชอบการแต่งตัวด้วยความที่ไซส์ความสูงมันใกล้ๆกันนะครับก็เลยแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะมาเขาเหมือนเปิดแฟชั่นของผู้ชายในหลายๆส่วนด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่กล้าเหมือนกันแบบเราบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องแบบตามคนอื่นแต่ว่าเราเป็นตัวของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนของพี่ลิซ่าคือมันเหมือนกับว่า
ในการแบบ
ช่วงแรกๆเรามันจะมี background คล้ายๆกันหมายถึงในเรื่องของการเข้ามาในวงการอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เข้ามาด้วยความปุ้มป้ามอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบพอพี่ลิซ่าเขาก็พูดเหมือนอารมณ์แบบถ้าชอบอะไรก็ให้ทำเต็มที่จนแบบวันที่ผมแบบเคยอยู่แบบ ล่างๆเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบขึ้นมาได้ใช่ก็เหมือนเป็นแรงผลักดันอะไรครับ
ก็คือล่าสุดพี่เขาซื้อรองเท้าส้นสูงมาแล้วนะครับ <laughs> แบบเป็นรถส้นสูงแบบผู้ชายยูนิเซ็กซ์อะไรเงี้ย ใช่ก็สำหรับจุงนะครับศิลปินที่ชอบแบบรู้สึกว่าแบบอยากเป็นแบบเขาจังเลยแบบเท่จังเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบพี่จีดากอนครับผม จีดากอนครับผมรู้สึกว่าพี่เขาทั้งเท่แบบร้องเพลงก็ดีแรปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ชอบพี่เขามากครับ
ครับถ้าศิลปิน <laughs> เบโฮจัสตินบีเบอร์ <laughs> บางคนจะแบบว่าเอ๊ะแต่ว่าคือมันเป็นแบบความชอบส่วนตัวแล้ว ถ้าเป็นเรื่องการแสดงนะครับผมก็จะเป็นเลโอนาร์โด หรือแดเนียล แรดคลิฟอะไรอย่างงี้ใช่จะชอบเป็นส่วนตัว
จัสตินบีเบอร์นี่คือแบบอยากฟังเพลง มีเพลงโปรดหรือเปล่า
เพลงโปรดเป็นเหรอ
สักนิดนึงไม่ต้องสักเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เพลงอะไรนะ
Baby
เอาไปเลย
Baby Baby Love yourself
Love yourself แล้วไงต่อ
เดี๋ยวก็ลิขสิทธิ์ copyright หยุดที่ตรงนี้ดีกว่า
โอเค
ได้โอเคค่ะงั้นขอถามหน่อยความคาดหวังของพวกเราในปีนี้ เกี่ยวกับเพลงที่เราเพิ่งออกไปหรือวงของเราเนี่ย เป็นยังไงบ้างแต่ละคน
แต่ละคนไปเลย
ใช่ของ OXQ ค่ะ
ก็คงหวังไว้มากๆครับผมก็นะคือมันเป็นผลงานแรกของเราด้วยครับผมซึ่งเราก็อยากให้มันแบบ ใหญ่ๆไปเลยแต่ว่าก็ค่อยๆไปค่อยๆไปครับผมซึ่งแฟนคลับก็คอย support เราเรื่อยๆครับแต่ก็หวังแบบสักล้านวิวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็รอดูครับ
ครับสำหรับจุงนะครับจุงก็หวังว่าแบบเราจะทะลุล้านวิวเร็วๆนี้ครับผมแบบอยากให้แบบได้เร็วมากให้มากที่สุดแล้วแบบหลังจากนี้หลังจากแบบโควิดหายอะไรเงี้ยก็แบบอาจจะออกอีเวนต์แบบเจอแฟนคลับอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวให้แฟนคลับช่วยกันฟังวนไปใช่ไหมให้ได้ล้านวิว
เป็นที่ขอบพระคุณครับ ก็ ส่วนตัวนายอยากให้ทะลุล้านแล้วครับ10 ล้านไปเลย อะไรก็ได้อะไรก็ได้ขึ้นล้านไปเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยาก ให้เขาเรียกว่าอะไรแฟนๆทุกคนชื่นชอบไม่ว่าจะในประเทศเองหรือต่างประเทศเองก็ตาม แล้วก็ expect ไว้ว่า อยากให้มีการที่แบบเราไปโชว์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่รู้จักในประเทศอื่นๆ มากขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
ครับ สำหรับพาเวลก็อยากให้ถึงล้านเหมือนกันครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการมีเลขที่มันเป็นแบบ 1M 2M อะไรเงี้ยมันดู
ดูดี
ดีดูดี
มันดูด
ไม่ มันีอาจจะดูน้อยถ้า1ล้านอ่ะแต่ว่ามันก็เป็น step แรก เพราะว่าพวกเราก็เพิ่งเป็นวงน้องใหม่เพิ่งออกมาแล้วก็
ใช่มันก็เป็นผลงานแรกเนาะ
feedback ที่เราได้มาก็ถือว่าโอเค ผมรู้สึกโอเคมากๆแทนเพื่อนๆด้วยว่าเราได้ขนาดเนี้ยกับแบบในระยะเวลาไม่กี่เดือนอะไรเงี้ยก็รู้สึกโอเคครับ
leader leader
จะลองแล้วนะ
ซึ้งซึ้ง
จะลองแล้วนะ
ครับโดมก็อยากอย่างที่เพื่อนๆเขาพูดไปก็พูดไปกันหมดแล้วแหละ <laughs> คือจริงๆก็อยากให้MV อะครับยอดวิวมันหลักล้านขึ้นไปครับผมเพราะว่าก็รู้สึกว่าแบบมันเจ๋งอะ <laughs> ได้หลักล้าน แล้วก็อยากให้แบบถ้าเกิดในอนาคตเรามีผลงานเพลงใหม่ๆซิงเกิลต่อไปหรือยังไงก็ตามของ OXQ นะครับก็อยากจะให้เหมือนมีแฟนคลับแบบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่อยากให้มันแบบอยู่แค่ตรงนี้อยากให้แบบมันขยายไปเรื่อยๆอะครับแบบเนาะเราทำออกมาต่อไปก้าวต่อไปแล้วอยากให้แบบมีคน support เรามากขึ้นมีคนรู้จักเรามากขึ้นครับจะได้แบบไปได้ไกลมากขึ้นครับผม
ทีนี้ขอถามนิดนึงว่าตอนที่เราต้องแบบ stay home กันอะเนาะแต่ละคนนะมีแบบไปทำอะไรกันมาบ้างนอกจาก
ครับ
อืม
อ๋อ
ซ้อมเต้นหรืออะไรเงี้ยมีไปทำอะไรกันมาบ้าง
อะไรอะไร
ของโดมก็
เอออยากรู้
ช่วงที่แบบว่าเขาให้กักตัวอยู่บ้านเลยร้านปิดเงี้ยโดมก็จะหลักๆเลยนะครับก็จะมีดู Netflix ดูซีรีส์แล้วก็เล่นเกมจนเล่นจนแบบออกมาทำเป็นแบบ สตรีมมิ่งใน Twitch อะครับทำช่องตัวเองเพราะว่าจะได้แบบเหมือนคุยกับแฟนคลับได้ด้วย
คือ บอกชื่อหน่อยค่ะ
อ๋อเป็นโดมวรนาถ Channel ครับใน Twitch ครับผม ก็ไปตามกันได้ครับผม
ครับสำหรับพาเวลก็ทำหลายอย่างอยู่ครับช่วงนี้ก็
ทำทุกอย่างครับ
<laughs>
เป็นทุกอย่างเลย
มีหลายอย่างก็ส่วนมากที่ทำอยู่ก็เป็นเหมือนโดมครับ Twitch Channel เป็น PavelPhoom Gaming นะครับแล้วก็มีเป็นทำ YouTube Channel นะครับชื่อว่า Pavel's Private Channel แล้วก็มีเป็น ทั้งถ่ายรูป IG ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเยอะมากแล้วก็ ตอนนี้เปิดร้านครับเพิ่งเปิดร้านไม่กี่วัน
อร่อยมากขอขายให้เพื่อนขอขายให้เพื่อนอร่อยมากขาหมูอร่อยมาก
<laughs>
เป็นร้านอะไรยังไงคะชื่อร้านว่าอะไรคะอยู่ตรงไหนด้วยอ่ะบอกเขาไปหมด
อ่ะโอเคเป็นร้านไทยฟิวชั่นนะครับเป็นอาหารไทยที่แบบ เป็นแนวแบบเมืองนอกเพราะว่าพ่อผมอะพ่อเลี้ยงเขาไปอยู่เมืองนอกมาหลายปีทั้งนิวซีแลนด์แล้วก็อเมริกาครับแล้วเขาก็อยากทำอาหารที่มันเป็นแบบแนวฝรั่งแต่ยังมีความเป็นไทยให้คนไทยได้กินในราคาที่แบบ affordable ถูกๆอะไรเงี้ยแบบ60 บาทอะไรอย่างเงี้ยไม่แพงครับแล้วก็เปิดอยู่ที่รังสิตครับตลาดดีดีมาเช่ครับคลองสามไทย
ชื่อร้านว่า
Daddy Kitchen ครับครัวเชฟเอกครับ
60 บาทแต่เขาให้เยอะมากๆครับ
อร่อยม
โอ้
เย
าก
จริงเยอะ
อะมาก
60 บาทนี่คืออิ่มจริงๆนะครับ
มาก
นี่คือทุกคนไปชิมมาหมดแล้ว
ไปเพิ่งนี่ครับ
ไปเมื่อวาน
เพิ่งสั่งมาเลยครับ
ที่ทานกันมากันเหรอครับ
แล้วก็สั่งกันมา
อะไรอร่อยสุดไหนอะไรอร่อย
ขาหมู
ขาหมู
นายส่วนตัวในชอบมากๆเลยคือผัดไทยกับขาหมูเยอรมัน
inner นายมาเต็มมาก
พี่มันอร่อยมากอะแบบ
สายกินพี่นาย
ขาหมูเยอรมัน
แล้วแบบ
สายกิน
แล้วมันถูกเราใส่กิน
เออ
<laughs> มันอร่อยต้องไปลองจริงๆต้องไปลองจริง
ใช่คือคอนเซปต์พ่อเขาอยากให้มันเป็นแบบว่าใครทานได้อะไรเงี้ยครับทานในราคาที่มันถูกอ่ะอยากให้ทานกันเยอะๆมาทานกันเยอะ
ขาหมูเยอรมันอย่างใหญ่อ่ะกี่ร้อยเอง200
ๆขาหมูไซส์ M ก็150แล้วก็ไซส์ใหญ่ก็เป็น220
อ๋อถูกมากเลยอ่ะ
ถ้าเราจะเจอน้องพาเวลที่ร้านไหมคะ
ก็มาได้ครับคือถ้าเวลาผมเข้าร้านผมจะบอกเวลาก่อนว่าเข้าวันไหนครับเพราะว่าบางทีก็ติดงานไปไม่ได้
ติดตามนะครับติดตามพาเวลนะครับ
มาดูได้ครับ
อ่ะ
มีคำถามมีคำถาม
เราเมากันนานเลยเมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรนะ
เรื่องทำอะไรบ้าง
ทำอะไรในช่วง quarantine
อ๋อ
stay
อ๋
ทำอะไร
home
อ
ทำอะไรมาบ้าง
มุกคอนเทนต์ส่วนตัวครับ คือ ที่หลักๆจริงๆแบบไม่โกหกเลยนะกินกับนอนครับ แล้วก็ที่มีเพิ่มมาที่แบบเป็น hobby มากขึ้นก็คือมีเขียนไดอารี่บ้างประปรายเป็นแบบดูตัวเองอะไรเงี้ยมี
เขียนไดอารี่ออนไลน์หรือว่าเขียน
เป็นเขียนในโทรศัพท์บ้างในสมุดบ้างครับแล้วแต่อารมณ์แต่ว่าก็เหมือนแบบไปอ่านเจอนักจิตวิทยาเขาบอกว่าแบบถ้าเราเขียนไดอารี่อะไรเงี้ยเราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นก็เลยแบบว่างๆก็เขียนอะไรเงี้ย
แล้วเป็นไงคะรู้จักตัวเองมาก
ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ค่อนข้างจะ รอแรกรอแรกกับหลายๆอย่างอยู่เหมือนกัน ครับแล้วก็มีออกกำลังกายครับเพราะว่าทางที่บ้านเขาทำฟิตเนสครับ
แล้วก็เลี้ยงดูเด็กครับ
เลี้ยงดูเด็ก
เลี้ยงดูเด็กครับ
เด็กคนนี้ใช่ไหม
ใช่เลยครับ
แสดงว่าเลี้ยงดี
เราข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่าครับเดี๋ยวจะเป็นประเด็นกัน
อ่ะครับ ก็ช่วงโควิด โอเคครับ โอเคช่วงโควิดนะครับก็ ผมอยู่บ้านพี่นายเพราะว่าตอนนั้นแบบช่วงนั้นแบบเราทำงานด้วยกันแล้วแบบ ช่วงโควิดพอดีเราก็เลยไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็ นอกจากนั้นก็เรียนออนไลน์ครับแล้วก็นอนกินตื่นเช้ามาเรียนออนไลน์ถ้ามีวันไหนแบบมีงานก็ออกไปทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สนุกเลย ตื่นมาทะเลาะกันกินข้าว
ทะเลาะทะเลาะตื่นมากินข้าวทะเลาะเรียนออนไลน์ตอนเย็นก็ไปเล่นฟิตเนสนอตฟิตเนส
ทะเลาะกันบ่อยครับ จะทะเลาะกันต่อ
เสร็จแล้วก็ตอนกลางคืนก็ทะเลาะกันต่อ
แล้วก่อนนั้นก็ทะเลาะกันแล้วก็ดีกันแล้วก็นอน
แล้วก็ดีกันแล้วก็นอนครับ
แล้วตื่นเช้ามาก็ทะเลาะใหม่ครับ
อยากรู้เลยอ่ะเวลาทะเลาะกันใครง้อ
โหพี่อย่าเปิดเลยอย่าเปิดเลยเรื่องนี้
หรือว่าปล่อยให้หาเอง
ซะส่วนใหญ่นะครับ
ซะส่วนใหญ่จะเป็นพี่นาย
ผมจะเป็นคนหนึงก็
เหมือน
มันเหมือนแบบ เหมือนโตกว่ามันก็เลยรู้สึกเออยอมกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบบางทีก็ไม่ดีหรอกครับมันเสียนิสัย
เขาคิดมากเขาคิดเยอะคนเนี้ยเขา
นี่ไม่เคยคิดอะไรหยุดปากข้ามข้ามข้ามดีกว่าข้ามดีกว่าเนอะ
ผมอะ ป้าจะบอกว่าคือผมอะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคิดอะไรแบบเล็กๆน้อยๆก็ผ่านผ่านไปแต่คนเนี้ยเขาจะแบบอยู่กับทุกอย่างแบบ detail อันเนี้ยถุงเท้าข้างหนึ่งทำไมมาอยู่ตรงนั้นแบบเฮ้ยมันผ้าตรงนี้เอ้ยกระดาษตรงนี้มันไม่ได้นะจุงเนี่ยเอา
อ่ะพี่คืออย่างเงี้ย ถ้าสมมติ เออ เอาเป็นว่าคอนเซปต์ถ้าทุกคนมองเข้ามานะครับจะเห็นผมเป็นคนที่ perfectionist กับน้องที่เป็นคนที่ใช้ชีวิตง่ายๆแบบง่ายๆอะครับ
คนละคู่อ่ะใครให้มาตั้งข้างกันเนี่ย
ใช่คน
จะตีกันไหมเนี่ย
<laughs> ครับก็แต่ว่าสนุกดีครับเป็นสีสันชีวิต
ใช่
ขับอะไร
ตลก จะบอกว่าอยู่ข้างในเพราะว่าพี่ก็ไม่ชอบบอกว่าอะไรโละโละเละๆไปหมด
อ๋อ
คือน้องเขาจะเป็นคนแบบอาทำเสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นเลยแล้วก็เออปล่อยก็ปล่อยไว้ปล่อยไว้
พี่เก็บไว้ให้อยู่แล้วไง
พี่อยากได้ insert ไหมฮะ
<laughs>
ไม่เอา ไม่เอา
เนี่ยขึ้นไปดู
เออใช่ใช่
ตรง
มี
นี้ตรงนี้ตรงนี้
เดินไปเดินมาบางทีเจอกางเกงในห้อยอยู่อะไรอย่างงี้
ตามห้องน้ำนะครับ
มี
ขนาดนั้น
ขนาดนั้น
ข้ามดีกว่าภาพลักษณ์เนาะภาพลักษณ์
ตัวพี่แก้ตัว
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ปะ
ช่วงควอรันทีนใช่ไหมคือมหาลัยก็ปิดอยู่ใช่ ก็ทำสตรีมมิ่งเหมือนเพื่อนๆเขาครับผม Twitch นอนกินดูหนัง ออกกำลังกายนิดนึงเพราะว่าฟิตเนสปิดใช่ไหมครับผมไปไหนไม่ได้ ใช่
อืม
ทวิตชื่ออะไรทวิตชื่ออะไร
ก็ชื่อเบนเลยครับผมทางโซเชียลมีเดียเบนชื่อเบนจามินเบรเซียหมดเลยครับผมตามได้ทุกอย่างครับ
อืม
ก็ฝากไว้ก่อนเนาะ ให้น้องๆฝากผลงานแล้วก็ฝากช่องทางติดตามด้วยค่ะทั้งใน Twitter หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube
โอเค
แข่งสิจ้า
โอเคครับก็เพลงผมเองครับของพวกเรา OXQ นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับไปฟังกันเยอะๆ เพราะว่าหาฟังง่ายมากนะครับ ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสามารถฟังได้หมดเลย แล้วก็มิวสิกวิดีโอนะครับ ไปดูได้ที่ YouTube Channel ของ Motive Village Official นะครับ ก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ลิงโทนหรือเสียงรอสายนะครับ กดดอกจัน 9157690 โทรออกครับผมก็จะได้ไปใช้เป็นเพลงน่ารักๆในโทรศัพท์ของทุกคนนะครับผม
ขอในเรดิโอได้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่นะครับขอในวิทยุแบบโทรไปขอแล้วก็แบบอะไรนะในออนไลน์อะครับพิมพ์ไปขอได้นะครับขอกันเยอะๆจะได้แบบเขาจะได้เปิดให้แล้วก็มีคนที่แบบยังไม่เคยฟังได้ฟังกันแบบหน้าใหม่
แบบเหงาๆอยู่ในรถอย่างเงี้ยก็โทรไปก็ได้
ใช่ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ขอฝาก IG กับ Twitter ส่วนตัวนะครับ IG เป็น ddome_w ครับแล้วก็ Twitter เป็น @wddome ครับ
ก็พี่โดมก็พูดไปหมดแล้ว <laughs> ก็อยากจะฝากผลงานของพวกเรานะครับเพลงผมเองครับ หรือว่ามีนะครับไปดูกันได้ แล้วก็IG ส่วนตัวนะครับ PavelPhoom นะครับ PavelPhoom ครับ แล้วก็ Twitter ก็เป็นแบบนั้น แล้วส่วนฝากเยอะหน่อยนะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ส่วน
เอาเลย
เต็มที่เต็มที่
YouTube ก็เป็น Pavel Private Channel นะครับ แล้วก็ Twitch เป็น Pavel Phoom Gaming นะครับ แล้วก็ร้านเป็น Daddy Kitchen นะครับ แล้วก็ร้านเสื้อก็เป็น Half Savage นะครับ ขอบคุณครับ
ทำงานปลดหนี้ไปเนี่ย
ปลดดูคติ
ครับผมก็ของนายนะครับก็ขอฝากเป็นช่องทางการติดต่อส่วนตัวแล้วกันครับก็คือเป็น Instagram ชื่อว่าณนายนายนะครับหรือว่า NA ขึ้นนะครับ NINE ครับและ NAI ครับส่วน
โอ้
Twitter นะครับก็คือชื่อเดียวกันเลยครับณนายนายแต่ว่าเติมเลข99ข้างหลังครับผม
ครับก็สำหรับจูนนะครับก็ขอฝาก IG แล้วกันนะครับก็จะเป็น chen_cj ครับแล้วก็ยังไงก็ขอฝาก To Moon 2 เอ้ย To Moon 3ด้วยนะครับก็จะเริ่มปีหน้าแล้ว
ใช่แล้วก็มี
แล้วก็มีผลงาน ซีรีส์ Mafia The Series ครับที่จะ on ใน Netflix ครับผม
ครับผมก็ทุกโซเชียลมีเดียของเบนก็จะเป็นชื่อเบนเลยเบนจามินเบรเซียครับผมทุกอันเลย
ครับ
ภาษา
ก็ญี่ปุ่นนิดหน่อย
อ่ะ
นิดหน่อยแต่ขอคิดก่อนได้ไหมครับผม
ผม
เดี๋ยวต้องมีภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอะไรอีก
ต้องเรียบเรียง
ตุรกีครับ
อ่า โอเค อ่าเริ่มใครจะพูดภาษา
เอาภาษาอังกฤษอ่ะ
อันนี้คือฝากใช่ไหมครับ
ใช่ฝากถึงแฟน
Okay, guys, so thank you for watching me, the song from OXQ, and thank you for streaming on all the platform and for liking, for commenting, for sharing. So we just want to say thank you for you guys for all your support from beginning to now, and I hope to see you guys again and again in the future with our new singles. It's going to be amazing, and I hope to see your face soon in real life. And yeah, it's going to be amazing.
ครับผมกำลังเรียบเรียงภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับในหัวเพราะว่าผมห่างหายจากน้องมานานมาก えっとはい皆さんこんにちは。私たちは OXQ です。私は日本語にちょっと話せます。しかし私たちの歌は皆さんをフォローをしてください。はい、ありがとうございました。
อืม โอ้
อ๋อครับก็บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าพวกเราเป็น OXQ นะครับก็พวกเราก็สามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้นิดหน่อย แล้วก็เพลงของพวกเราคือเอโตเอวาตาชิวาตาชิตาจิโนะอุตะว่าผมเองครับเอโตมีเดสครับผมก็บอกว่าเพลงของพวกเราชื่อผมเองครับ ก็ยังไงก็ฝากไป follow ด้วยครับครับผม
อ่า
ภาษา
ภาษาตุรกีฮันผมขอเรียบเรียงเหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่ได้ใช้มานานครับก็Merhaba arkadaşlar. Biz OXQ. Size yani YouTube channel'ında, yani Motiville'in YouTube channel'ında müzik videosunu izleyebilirsiniz. İsmi Me. Yani bir zahmet izleyiverin. Teşekkürler.
ค่ะแปลด้วยค่ะ
ครับก็แบบเขาฝากแบบเหมือนเพื่อนๆเลยครับผม <laughs> ฝากแบบก็แบบสามารถดูแบบดูรับชมเพลงได้ในแบบ YouTube Channel อะไรอย่างเงี้ยครับ
And I just want to let you know that we're gonna have 2 Moon 3 coming up very soon. We're gonna shooting like at the end of the year, and hopefully we're gonna add like next year, beginning of next year. So looking forward for that, and see you very, very soon.
โอเคมีใครจะแปลภาษาอังกฤษไหมคะ
ภาษาไทย
ครับก็เบนก็บอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะมีซีรีส์ Two Moon 3 นะครับก็รอติดตามกันได้จะเริ่มเปิดกล้องกันประมาณช่วงปลายปีนะครับก็อดใจอีกไม่นานแน่นอนครับก็ฝากพวกเราด้วยครับ
ขอบคุณน้องๆมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมเรียกว่าดีคงจะไม่ใช่ ให้สู้ใครคงจะไม่ได้ ไม่คิดมีฝันใจคุณสนใจ แต่แล้วมันก็โป๊ะตอนที่คุณใกล้ ก็เพลอไม่พิรุธให้คุณจับได้ สารภาพเลยก็แล้วกัน ครับผมเองครับคนที่รักรักคุณ ครับผมเองครับคนที่แอบชอบคุณ ใช่ผมน่ะผิด แต่คุณยิ้มทำไม จับได้แล้วผมต้องทำไง ผมก็ยอมไม่ได้ทุกอย่าง Okay, it's my turn. ในบางทีคงจะงงและสงสัยบ้างทำอะไรก็ต้องเจอผมอยู่ข้างๆไม่ว่าจะทางผ่าน ไม่ว่าจะหน้าต่าง Everything about you ก็รู้ไปทุกอย่าง ก็มันรักก็มันรักไปหมดแล้ว คุณยังเงียบคุณยังเงียบใส่ผม